ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L Toon Channel นะครับ คือผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วจะรีวิวมังงะที่ซื้อมาใหม่ก็ยังไม่มีนะครับผม เพราะว่ายังทยอยอ่านเรื่องที่ซื้อมาไม่จบนะครับ ก็พออ่านเรื่องนี้ ถึงเล่ม 5 นะครับ ก็เลยคิด คลิปนี้ออกนะครับ ผมจะรีวิวในหัวข้อ มังงะที่ ภาพหน้าปกไม่น่าอ่านนะครับ แต่พออ่านแล้วเนี่ย สนุกมากๆครับ <laughs> เรื่องนี้มันสนุกจริงๆครับ ผมเห็นเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ไม่เคยคิดจะซื้อเลยนะครับ เพราะว่าหน้าปกมันไม่น่าอ่านนะครับ แล้วดูปกหลัง <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่พอได้อ่านแล้ว เฮ้ย มันสนุก มันสนุก ผมอ่าน เล่ม1วันนี้เลย แล้วก็อ่านยาวมาถึงเล่ม5เลยครับ ผมซื้อมาถึงเล่ม5 มันสนุกจริงๆครับเรื่องนี้ คนเขียนคิดได้ไงฮะ ตลกดีครับ ลายเส้นเขาก็สวยนะครับ ข้างในคือเขาสวยเลย เดี๋ยวจะมาดูว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างที่ผม สะสมนะครับ แล้วผมคิดออกว่า เฮ้ย ตอนซื้อไม่ได้ตั้งใจซื้อเลย หน้าปกไม่น่าซื้อเลย แต่พอมาซื้อแล้วมาอ่านเนี่ย มันสนุกนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องแรกกันนะครับ เรื่องแรกเลยครับ เรื่องนี้ครับ ครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนะครับผม <laughs> ตอนซื้อมาก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อเลยนะครับ ดูหน้าปกเลยครับ คิดว่ามันไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยอ่านเนื้อเรื่องย่อ จากปกหลังนะ เวลาผมซื้อการ์ตูนเรื่องอะไรมังงะเรื่องอะไรเนี่ย ผมก็จะดูลายเส้นหน้าปกก่อนนะครับ สมัยก่อนมันไม่ได้แบบมีแบบรีวิวอะไรพวกนี้เนาะ ไม่ได้แบบสามารถหาข้อมูลง่ายๆนะครับ ว่ามันสนุกไหมอะไรไหมนะครับ เราก็จะซื้อการ์ตูนจากหน้าปกนะครับ แต่นี้ผมก็ไปจับพลัดจับผลูซื้อมานะครับ ซื้อมาเล่มแรกนะครับ ก็แบบ ลายเส้นก็แบบ <laughs> ไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับ ซื้อเล่มแรกเลยก็ตามอ่านเล่ม1เล่ม2เล่ม3ก็เป็นการ์ตูนแก๊กธรรมดานะครับ ก็ อ่านได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้สนุกมากนะครับ แต่พอไปถึงเล่ม8นะครับ น่าจะเล่ม8นะครับ เฮ้ย มันเปลี่ยนเป็นแนวต่อสู้ครับ แล้วมันสนุกมากครับ เรื่องนี้ครับ เป็น จะบอกว่าหน้าปกหลอกก็ไม่ใช่ครับ คือว่า ช่วงแรกเขาตั้งใจเขียนเป็นการ์ตูนแก๊กจริงๆครับ แต่เขาเปลี่ยนแนวทางปุ๊บโหดังปังมากครับ โดยเฉพาะ ผู้หญิงนะครับ ชอบอ่านมากครับ เรื่องนี้เพราะตัวละครผู้ชายหล่อๆเท่ๆเยอะนะครับ เรื่องต่อมาครับ อีกเรื่องนึงที่หน้าปกแบบไม่ได้แบบ ตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ แต่เนื้อเรื่องสนุกมากครับผม ก็คือเรื่องนี้ครับ พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ครับ นี่ครับ ลายเส้นข้างในก็ช่วงแรกก็ไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ค่อนข้าง dark ในช่วงแรกๆเลยนะครับ เรื่องนี้ คืออ่านเล่มแรกปุ๊บโหชอบเลยครับ คือเล่มแรกแล้วชอบเลยเพราะว่า มันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วมัน ตื่นเต้นมันลุ้นทุกตอนครับ เรื่องนี้ อยากให้ อ่านกันครับ ตามอ่านกันสนุกครับ เรื่องต่อมานะครับ แต่เรื่องนี้ เกิดไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงปกหลอกหรือ ชื่อเรื่องหลอกนะครับ ก็จะนึกถึงเรื่องนี้กันครับ 20th Century Boy นะครับ แก๊งนี้มีป่วนนะครับ เห็นเด็ก3คนอยู่ตรงนี้นะครับ ทำท่าโพสท่าไม้ตายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ครับ อ่านชื่อเรื่องแล้วก็แบบเฮ้ย มันการ์ตูนแก๊กใช่ไหม แต่พอเข้าไปอ่านจริงๆแล้วแบบไม่ใช่ครับ มันเป็นการ์ตูนเครียดมากครับ แต่ว่ามันสนุกมากครับ ถูกทำเป็นฉบับ Big Book แล้วนะครับ ของทาง Nation นะครับ สนุกจริงๆครับเรื่องนี้ อย่าให้โดนปกหลอกได้นะครับ ตัว Big Book เนี่ยก็ปกก็ยังไม่น่าสะสมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ใครที่ตามฉบับ Pocket Book ไม่ได้เนี่ย และสนใจอ่านเรื่องนี้ Big Book ยังมีขายอยู่นะครับ ต่อมาครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ หน้าปกเนี่ย ไม่ค่อยน่าตามนะครับ แต่อ่านจริงๆแล้วสนุกครับ เรื่องนี้ครับ เทวดาหน้าโฉด ดูหน้าปกเนี่ย ดูพระเอก เนี่ยพระเอกนะครับ คือเนื้อเรื่องเขาประมาณว่าแบบเขาเป็นคนจิตใจดีมากครับ แต่ว่าหน้าตาเขาเนี่ย จะแบบหน้าโฉดอะ อย่างที่บอกครับ เทวดาหน้าโฉดครับ คือใครแค่เห็นหน้าเขาก็จะกลัวเขาแหละ เนี่ยพระเอก เนื้อเรื่องสนุกครับ เนื้อเรื่องสนุกจริงๆเรื่องนี้ อยากให้ตามอ่านดูนะครับ อีกเรื่องนึงที่คนวาดคนเดียวกันกับเทวดาหน้าโฉดนะครับ ก็คือเรื่องนี้ อสูรสาวพิฆาตมารครับ เคมอนะครับ เรื่องนี้ก็เห็นหน้าปกแล้วก็ ไม่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าพอรู้ว่าคนเขียนคนเดียวกันกับเรื่องนี้นะครับ ก็เลยลองหยิบมานะครับ หยิบซื้อมา ลองมาอ่านดูนะครับ ก็สนุกครับ ตั้งแต่เล่มแรกเลย สนุกตั้งแต่เล่มแรกเลยครับ ลายเส้นเขาก็ยังแปลกๆตาอยู่เหมือนเดิม เนี่ยครับ แต่ว่ามันสนุกจริงๆเรื่องนี้ครับ สนุกตั้งแต่ เล่มแรกเลยครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ไม่เคยคิดจะซื้อเลย แต่ว่า พอได้ซื้อแล้วได้อ่านเนี่ย เฮ้ย สนุก แล้วก็จบดีมากๆด้วยครับ คือเรื่องนี้ครับ โคโค่ครับเต็มพิกัดสลัดจอมลุย ลายเส้นเขาก็จะแปลกตาหน่อยครับแต่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ย โอเคเลยครับช่วงแรกก็อาจจะยังไม่สนุกเท่าไหร่แต่ว่าพอประมาณเล่ม3เล่ม4เล่ม5เนี่ยหลังจากนั้นมาสนุก จนจบเลยครับจบดีมากๆด้วยนะครับจะให้ดู พระเอกของเราครับโคโค่ แล้วก็นี่เป็นตัว ละครสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับจอห์นบาร์ บทนี่คือสูสีกันเลยครับ ใช่นั้นดูตาเลยครับดูตา แล้วดู คือหน้าปกมันหลอกนะครับ ใครที่โดนหน้าปกหลอกอยู่เนี่ยแต่ทุกวันนี้มันหาข้อมูลง่ายเนาะ ก็ไม่อยากให้โดนหน้าปกหลอกกันนะครับใครที่อยากอ่านเรื่องอะไรก็ ลองค้นในเว็บดูนะครับหรือติดตามช่องเราดูก็ได้ช่องผมดูก็ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นมังงะน่าอ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ